สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาชมบัวสีเหลืองนะคะ ชื่อเหลืองกาญจนา พร้อมกับนำประวัติของบัวพันธุ์นี้มาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ บัวเหลืองกาญจนานี้นะคะ ถิ่นกำเนิดก็อยู่ในประเทศไทย เป็นสกุลย่อยของบัวผันบัวเผื่อนนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เป็นลูกผสมตัวเอง ใช้คำว่าลูกผสมตัวเองนะคะ Nymphaea Trailblazer ซึ่งผู้ค้นพบผสมปรับปรุงพันธุ์นี้นะคะ คือดร.เสริมลาภ วสุวัฒน์ บิดาแห่งบัวไทยนะคะ ได้ตั้งชื่อในปีกาญจนาภิเษก ก็เป็นชื่อว่าเหลืองกาญจนานะคะ ซึ่งดอกใหญ่มีขนาดใหญ่นะคะ บางครั้งก็มีขนาดกลาง ตามตำราก็หมายถึงขนาดกลางถึงใหญ่ ขนาดประมาณ 8-15 เซนนะคะ ควรจะได้รับแสงแดดอย่างน้อย 6 ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ปลูกในอ่างที่มีปากกว้างอย่างน้อย 60 เซนขึ้นไป ระดับน้ำความลึกก็ 30-60 เซนนะคะ เป็นบัวที่ไม่ฟักตัวมีกลิ่นหอม ทรงดอกนี่เป็นรูปถ้วยนะคะ ถ้าดอกตูมก็เป็นรูปไข่ เป็นรูปไข่ยาว บัวพันธุ์นี้น่าปลูกค่ะ เพราะว่าทยอยออกดอกแล้วก็ให้ดอกดกนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายๆด้วยต้นอ่อน ด้วยเหง้า หรือหัวย่อยนะคะ